ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจ อาจารย์จุดตรงนี้ จุดเทียนนี้ก่อน เราจะได้สักการะ น้องโบ จุดเทียนสีแดงก่อนอาจารย์อย่าเพิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวจุดธูปเจ้าหน้าที่จุดธูปเลยจ้ะจุดธูปให้เลย ลำดับต่อไปทางคณะเจ้าภาพปักตรงกระถางธูปตรงกลาง3 ดอก และนอกนั้นก็ปักเครื่องสักการะ แล้วก็เข้าประจำที่
ได้ทำพิธีไปแล้ว ขณะนี้ก็แขกผู้มีเกียรติ ผู้ใจบุญ ได้ มาร่วม ได้มาก็มาถวาย ปัจจัยไทยธรรมพร้อมเครื่อง สังฆทานนะครับเครื่องสังฆทานทั้งหมด โดยท่านพระครูศีลาจารย์สำรวยด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดหัวดอนกำลัง แนะและช่วยจัดนะครับ
กาเลทัทันติสัพพัญญาวทัญโย วีตมัชฌตากาเลนะทินังคติเยสุอุจุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสันนมานาตัสสะวิปุราหุนติทักขินา เยตถาอนุโมทันติวยาวัจจังกโรติวา
ซินแสเป็นหนึ่งนะคะ โอเคเนาะก่อนอื่นเป็นแบบนี้ค่ะ คุณอาจารย์เนี่ยมาคัดในส่วนของลอตเตอรี่เนาะวันนี้เราจะมีผู้โชคดีไหมฉันขออนุญาตยืนกับซุปเปอร์สตาร์นะคะเพราะฉันดูโหงวเฮ้งเขาแล้วเนี่ยน้องเขาไม่ธรรมดา คุณคะคุณเกิดปีนักษัตรอะไร
ปีหนูค่ะ
เตรียมตัวรวย จากนี้ไปจะมีทรัพย์มากมายขอให้โชคดีนะคะโอเคหนูคะ อาจารย์ขออนุญาตนะหนูเห็นเลขไหมนี่หนูหยิบมาสักใบได้ไหม คุณขาในมือของอาจารย์เนี่ยหนึ่งใบนะเราจะร่วมกันประมูลนะคะรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราให้วัดหมดเลยไม่มีคิดค่าใช้จ่ายแม้กระทั่งที่ซื้อลอตเตอรี่มาก็ยกให้กับวัดหมดเลยคุณขานะคะใบนี้เราจะเริ่มต้นประมูลที่100 บาทใครให้มากกว่า100 บาทยกมือขึ้นมีไหมคะ ถ้าไม่มีนี่คือเราคุณคะให้เท่าไหร่คะ300นับครั้งที่หนึ่งคุณขาซุปตาเนี่ยนะเขาหยิบมาเนี่ยโอกาสถูกสูง300นับครั้งที่หนึ่งใครให้มาเท่าไหร่คะ500ดิฉันไปดีกว่าดิฉันไปเดินใกล้คนที่500ใช่ไหมคะ500นับครั้งที่หนึ่ง มีใครเท่าไหร่คะ 5,000ว้ายอ๋อ 1,000 หนึ่ง หนึ่งเหรอฮะคุณฝากถือหน่อยแล้วใครโชคดีคุณมอบไปเขาเลยนะ เท่าไหร่คะคุณแม่ 1,000 นับครั้งที่หนึ่งคุณได้รับจากซุปตาเลยนะ 1,000 นับครั้งที่สองพี่พลอย100,000เลยเหรอคะ 2,000 นับครั้งที่หนึ่งคุณขาสองเท่าไหร่คะ 3,000 ตายแล้วดีเดน 3,000 เดี๋ยวฉันขออนุญาตเดินไปฝั่งนี้ 3,000 นับครั้งที่หนึ่งใครให้มากกว่า 3,000 บ้างคะ คุณขา 3,000 นับครั้งที่สอง และ 3,000 นับครั้งที่ 3 เสียงปรบมือค่ะ น้องขาขอเรียนเชิญซุปตานะคะดิฉันเป็นแฟนคลับน้องเขานะคะน้องเขาเนี่ยเป็น คนน่ารักและรางวัลนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะเราแบ่งคนละครึ่งนะแล้วก็เรากลับกรุงเทพ ได้นะโอเคขอบคุณค่ะ
ตัวจริงดีกว่า ตัวจริงดีกว่า
ดีกว่าแก่กว่าอ้วนกว่า
ไม่ใช่ค่ะ
ปี2568ของพระดอน เอาอีมาเสริม นะครับตอนนี้คณะสาธารณศรัทธา จากทั่วทุกที่วัดหัวดอนของเรา นะครับตอนนี้คณะ ต่างๆ
โอเคนะครับก็วันนี้ก็ถือว่ามาร่วมบุญกันเนาะแล้วอาจารย์เนี่ยคือเรามีลอตเตอรี่ในมือเนี่ยรางวัลที่หนึ่งนะมีโอกาสอยู่ในมืออาจารย์เองแล้วก็ขออนุญาตนะขออนุญาตหาตัวช่วยพี่หนึ่งจักรวาลนะฮะเรียนเชิญพี่หนึ่งเรียนเชิญหน่อยครับโอเค เริ่มจากใบแรกมา โอเคนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งก่อนแล้วกันพี่ส่งก่อนหนึ่งใบ ใบนี้นะคะสาธุสาธุนะคะใครได้ไปขอให้มีความโชคดีเริ่มต้นง่ายๆที่100 บาทค่ะใครให้มากกว่า100 บาทไหมคะคุณขา เท่าไหร่นะ500 บาทนับครั้งที่1 500 บาทนับครั้งที่2มีใครเท่าไหร่คุณแม่600 บาทนับครั้งที่1นับครั้งที่2และนับครั้งที่3คุณแม่ขาสาธุขอให้รวยรวยรวยและรวยค่ะนะคะคุณแม่ขาได้รับลายเซ็นพร้อมไปเลยทันทีนะคะ 2,500 บาท หน้าตาดีน่าจะมอบทุนการศึกษาให้เขานะเธอ 3,000 บาทนับครั้งที่1อ๋อคุณจะไม่มีลายเซ็นเหรอคะ 3,000 บาทนับครั้งที่2 3,500 4,000 นับครั้งที่1 4,000 ได้ลายเซ็นไปเลยนะคุณใครให้มากกว่า 4,000 นับครั้งที่1 5,000 5 6,000 นับครั้งที่1 6,000 นับครั้งที่2 5เห็นไหมกระถินจาก 2,000 12,000 นับครั้งที่1 12,000 นับครั้งที่2ได้ลายเซ็นมงคลออกแบบไปด้วยมีไหมคะ 12,000 นับครั้งที่ เพื่อกฐินในวันนี้นะคะเพราะที่ฉันมาจากกรุงเทพติดตัวมา 2,000 ถ้าอาจารย์ถามว่าอาจารย์แล้วเงินฝากหมดมี 2,000 ไม่เคยทำฮะโอ้โห 2,000 เองเหรอเนี่ย ได้ไปเท่าไหร่นะคะ 15,000 บาทนับครั้งที่3เสียงปรบมือด้วยค่ะ ได้เลยค่ะออกแบบได้เลยทันที ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะดีไซน์ให้นะคะ
ซินแสเป็นหนึ่ง